กลับเข้าสู่ Night Time Report Special ในช่วงที่สามนะคะ ยังอยู่ที่เรื่องศัลยกรรมหมดอายุค่ะ แล้วก็คุณหมอเคส แพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์นั่นเองนะคะ เมื่อสักครู่เราพูดไปเกี่ยวกับเรื่องราวของฟิลเลอร์ค่ะคุณหมอ มาถึงเรื่องราวของโบท็อกซ์กันบ้างค่ะ จริงๆโบท็อกซ์เนี่ยได้ยินกันมานานพอสมควรแล้ว จริงๆมันมีโทษมากน้อยแค่ไหนคะถ้าเกิดว่าฉีดผิดค่ะคุณหมอ
อืม
อ่ะอันดับแรกเลยเนี่ยโบท็อกซ์เนี่ยไม่ได้น่ากลัวเท่าฟิลเลอร์
ครับ
อืม
จะสังเกตเห็นว่ามีฉีดฟิลเลอร์พริตตี้หลับนิทราตายอะไรอย่างเงี้ยแต่
ค่ะ
อืม
ไม่มีใครฉีดโบท็อกซ์ตาย
อ๋อ
ยังไม่เคยได้ยินเลยถูกไหมคะ
อืม
ใช่
ครับ
เคยได้ยินไหมคะ
ค่ะไม่เคยเลย
ไม่มีเคยมีแต่เสียโฉมเพราะฟิลเลอร์
อืม
อืม
โบท็อกซ์เนี่ยเคยมีเมื่อ สี่ห้า ปีก่อน เคยมีดาราออกมาตาตกและสามเดือนก็หาย
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยโบท็อกซ์ไม่ค่อยน่ากลัวต้องบอกอย่างนี้เพราะว่า
อืม
มันเป็นอะไรที่ reversible คือมันเป็นอะไรที่หกเดือนหมดฤทธิ์โบท็อก
อืม
อ๋อ
ซ์นี่คือเป็น toxin ชนิดหนึ่งเป็นเป็นพิษของแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
ครับ
อืม
ซึ่งมันมาจากสารอาหารบูดเมื่อก่อนนะคะมา
ค่ะ
อืม
จากอาหารบูดที่พอทานเข้าไปมันเกิดอาการเป็นอัมพาตชั่วคราว
อ๋อ ฟรีซไว้
อ๋อ
อ่าเป็นอัมพาตชั่วคราวเขาก็เลยเอามาศึกษาว่าเฮ้ยมันคืออะไรยังไงเสร็จปุ๊บมันก็
ครับ
อืม
สกัดออกมาแบบบริสุทธิ์นะคะอย่าไปคิดถึงว่าให้ตายเอา
ค่ะ
อืม <chuckles> ฉีดใส่หน้าไม่ใช่ครับ
อาหารบูดมาแบบไม่ใช่อย่างนั้น คือคือเขาก็สกัดออกมาแบบบริสุทธิ์
อืม
อืม
อ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เอามาอัมพาตกล้ามเนื้อที่เราไม่ต้องการ
ครับ
อืม
เช่นเวลายิ้มแล้วเกิดตีนกาเวลายิ้มเนี่ยมันมีทั้งกล้ามเนื้อเล็กกล้ามเนื้อกลางกล้ามเนื้อใหญ่
ค่ะ
ไอ้กล้ามเนื้อที่ทำให้เกิดตีนกามันกล้ามเนื้อเล็กๆเราก็แบบอ่ะ
อืม
อัมพาตมันสามในห้าสามในร้อยไม่เป็นอะไรหรอก
อ๋อ
ครับ
มันก็จะแบบแค่ตรงที่ตีนกาแค่เนี้ยมันจะไม่ทำงานอีกเก้าสิบเจ็ดทำงาน
อื
มันก็เลยกลาย
อ๋อ
ม
เป็นว่าเออยิ้มแล้วหายตีนกาแต่ถ้าสมมุติฉีดผิดฉีดมากฉีดแบบฝีมือไม่โอเคเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันดันแทนที่จะสามในร้อยเราดันฉีดผิดเป็นสามสิบในร้อย
โอ้
อืม
มันก็จะกลายเป็นยิ้มไม่ได้
อืม
คือถูกบล็อกไว้สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็จะเกิดอาการ
กล้ามเนื้อขยับไม่ได้อืม
ก็จะขยับไม่ได้ก็จะเป็นอาการว่าตกใจตลอดเวลา
อืม
<laughs> แบบหน้าเหลอมีความถามตลอดเวลา
<chuckles> หน้าก็จะค้างตลอดอืม
ซึ่ง น่าจะค้างตลอด
อืม
ซึ่งปกติเนี่ยถามว่าโบท็อกซ์เนี่ยไม่น่ากลัวเท่าฟิลเลอร์หมอไม่ได้หมอไม่ได้เป็นห่วงเท่าฟิลเลอร์เพราะว่าหนึ่ง
ครับ
สารที่มันผ่านอย.เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์อเมริกาอังกฤษหรือว่าเกาหลีเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะโอเค
ค่ะ
ครับ
มันจะมีแค่โบท็อกซ์จีนทำกันหลังบ้านเท่านั้นนะคะที่ดูอันตราย
อ๋อ อืม
ที่มันอันตรายยังไงหนึ่งมันไม่บริสุทธิ์มันปน
อืม
ค่ะ
เปื้อนอันที่สองคือบอกเราว่าร้อยยูจริงๆอาจจะมีหมื่นยู
อืม
ซึ่งมันทำให้การคาดคะเนการฉีดของหมอผิดพลาด
ครับ
อืม
แล้วพอผิดพลาดปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมันเข้าสู่ร่างกายคือธรรมดามันจะไม่เข้าสู่ร่างกายมันจะแค่อยู่ที่ตรงที่ฉีด
อยู่บริเวณนั้น
นั้นอืม
แต่ถ้ามันเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันก็จะไปอัมพาตหมดเลยที่หายจงหายใจทุกอย่าง
อ๋อ โอ้ ย
จนต้องทำให้เข้าโรงพยาบาลใส่ท่อช่วยหายใจก็มี
ครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ฉีดเยอะมากเกินขนาดนั้นแล้วก็โบท็อกซ์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นโบท็อกซ์โอเคเนี่ยหมอต้องพูดอย่างหนึ่งเลยว่าโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์ไม่เหมือนกัน
ครับ
ฟิลเลอร์เนี่ย ประเด็นอยู่ที่ว่าฟิลเลอร์อะไร อันนี้สำคัญมากเพราะมีฟิลเลอร์เถื่อนเยอะมากๆ
อืม ค่ะ
อืม
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนี้เป็นฟิลเลอร์เถื่อน
โอ้หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ต้องพูดหกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันถูกกว่าเป็นสิบเท่า
น่ากลัวมาก อืม
โอ้
ราคาถูกกว่าเป็นสิบเท่าในขณะที่โบท็อกซ์เนี่ยมีโบท็อกซ์เถื่อนแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน
ครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย แล้วอย่างหมออย่างเงี้ยที่คลินิกเนี่ยใช้โบท็อกซ์กันเดือนหนึ่งเป็นร้อยร้อยกล่องร้อยร้อยขวด
อืม
ซึ่งถ้าเกิดมันแจ็คพอตโดนขวดที่ปนเปื้อนเนี่ยหมอก็ไม่คุ้มละ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่คลินิกจะใช้โบท็อกซ์ที่ค่อนข้างโอเค
อืม ค่ะ
โบท็อกซ์เนี่ยคล้ายๆศัลยกรรมตรงที่ว่า
อืม
เรื่องสารเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสมากเพราะสารมันค่อนข้างจะโอเคของมันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
เรื่องฝีมือมากกว่า
อืม
อืม
คือเรื่องฝีมือของการฉีดประสบการณ์ชั่วโมงบินการฉีดมากกว่า
ครับ
ค่ะ
คล้ายๆศัลยกรรมอะค่ะศัลยกรรมสมมุติทำตาสองชั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าคุณจะอักเสบกับจากไหมไหมจีนไหมญี่ปุ่นไหมอินเดียไหมเกาหลีไหมอเมริกามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นมันขึ้นอยู่กับ
อืม
อืม
ศัลยแพทย์ตักสวยตักไม่สวย
อืม
ถูกไหมคะ
อืม ครับ
เวลาเราเราทำศัลยกรรมสมมุติเราทำตาสองชั้นเราเคย concern ไหมแบบว่าแต่ละใช้ไหมอะไรกับฉันไม่ใช่
อืม
อืม
ถูกไหมคะแต่ว่าหมอคนนั้นทำสวยหรือไม่สวยมันคือฝีมือ
ฝีมือตรงนั้น
โบท็อกซ์คล้ายๆอย่างนั้นค่ะจะ
อืม
อืม
เอาราคามาเปรียบเทียบเนี่ยเปรียบไม่ได้เลย
ค่ะ
มันเหมือน โบท็อกซ์คล้ายๆกับตัวสารคล้ายๆกับสีอะค่ะสีน้ำอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ประเด็นมันไม่อยู่ที่สีดีหรือสีไม่ดีมันอาจจะนิดนึงอะค่ะ
อืม
แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าคนวาดมันวาดเก่งหรือ
อืม
อื
เปล่า
ทางนี้ทาง
ม
อารมณ์นั้น
นั้นก็คือตราบใดเท่าที่ไม่ใช่โบท็อกซ์ปลอมที่มาจากของประเทศจีนอะไร
โอ้อันนั้นอันนั้นก็อันนั้นออกนอกโลกแล้วค่ะอันนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็อันตรายได้
อันนั้นก็คนละเรื่องแล้ว ก็อันตรายได้ครับ
เอาน้ำเปล่ามาใส่ใครจะไปรู้มันใสๆเหมือน
ครับ
อืม
กัน
ครับ พูดถึงการทำศัลยกรรมแล้วเนี่ยการทำโบท็อกซ์ก็หลายๆคนก็จะมองว่าเฮ้ยทำโบท็อกซ์ทำบ่อยๆครั้งจะทำให้เสพติดการศัลยกรรมหรือเปล่า กรณีนี้เนี่ยคุณหมอเคยเจอเคสแบบนี้บ้างไหมครับ
คืออันดับแรกเลยเนี่ยต้องตอบว่าโบท็อกซ์เนี่ยมันเป็นการสตาร์ฟเวลา
ครับ
อืม
แล้วมันเป็นการ prevent ด้วยเป็นการป้องกันการเกิดรอยถาวรเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตรงนี้เลยฉีดทุก
อืม
อืม
หกเดือนมาสามปีตรงนี้สามปีเราไม่ได้ใช้เลย
ครับ
กับคนที่ยิ้มแล้วมันเกิดตีนกาทุกวันทุกวันทุกวันสามปี
มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ๋อ
มันก็จะลึกขึ้นถูกไหมคะ
ครับ
ดังนั้นมันคือการป้องกันถามว่ามันเกิดการเสพติดศัลยกรรมไหมหมอต้องตอบอย่างนี้สมมุติว่ามีคนอ้วนร้อยโลแล้วลดความอ้วนลงมาได้เหลือห้าสิบโลหก
อืม
ครับ
อืม
สิบโลแล้วเขาใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวยเดินไปไหนคนก็ชมเขาจะไม่มีวันกลับไปอ้วนอย่างนั้นอีกแล้วอะ
อืม
อืม
มันคือการเสพติดความงามหรือเปล่าคะ
อืม
สมมุติว่าวันหนึ่งที่เราเป็นบ้านนอกคอกนาถือฉลอมบ้านไทรทองเดินเข้ากรุงเทพ
ครับ
แล้วมีคนมาโมให้เรากลายเป็นแบบโอ้โหสวยแต่งตัวเป็นทุกอย่างเปรี้ยวเ
สวยปริ้งนะ
อืม
สื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเป๊ะทุกอย่างแบบมา
อืม
แล้วเราจะกลับไปถือฉลอมเหมือนเดิมได้ไหมอันนี้คือคำคำคำตอบถามว่าโบท็อกซ์เนี่ยโอ้ยถ้าฉีดไปเนี่ยถ้าไม่ฉีดแล้วมันจะแย่ลงไม่ใช่หรอกคือมันกลับสู่สภาพจริงแล้วคุณรับไม่ได้
อืม
อื
อืม
ประเด็น
ม
คือสมมุติว่าฉีดมาตลอดห้าปีปีที่หกไม่ฉีดก็บอกแล้วโบท็อกซ์เป็นเรื่องที่ไม่ยั่งยืน
ค่ะ
ไม่เหมือนศัลยกรรม
แสดงว่าเป็นเรื่องของความคิดความชอบมากกว่าแต่ว่าทางทางสุขภาพร่างกายเนี่ยอาจจะไม่มี
อืม
ไม่มี
การเสพติดเหมือนยาเสพติดแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีผล
อืม ครับ
มันจะเสพติดเพราะคุณสวยขึ้น
อืม
ครับ
พอคุณสวยขึ้นคุณจะก
อืม
<laughs> ติดใจ
ลับไปรับสภาพเดิมไม่ได้อารมณ์นั้นสมมุติว่าฉีดหน้าเรียวฉีดกรามฉีดหน้าเรียวฉีดหน้าเรียวจนสวยขึ้น
อ่า
แล้วพอ เนี่ยอย่างอย่างอย่างของหมอเนี่ยปกติหมอก็ฉีดตลอดนะคะ
อืม
อืม
แล้วพอเอ่อตั้งครรภ์ท้องเนี่ยก็ฉีดไม่ได้
ครับ
อืม
มันก็เริ่มกลับมาสู่สภาวะจริงดิฉันก็เริ่มรับตัวเองไม่ได้นิดนึง
อ๋อ
คือถามว่าอันนี้คือการเสพติดไหมหมอไม่ได้มองว่าตัวนี้คือการเสพติดแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะฉีดฉีดโบท็อกซ์หน้าเรียวและเรียวได้ระดับเนี้ยถือว่าโอเคละ
อืม อ๋อ
คือคุณจะเรียวเอาเป็นแบบเอาเป็นแท่งเลยอะเรียวเอาเป็นอ้ำเลยอะแล้วฉีดฉีดฉีดพอหมอไม่ยอมฉีดให้ถือว่าเยอะเกินไปก็ไปหาหมอคลินิกอื่นไปฉีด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 
อืม ให้ฉีดให้
อืม
เหมือนเครื่องดื่มชูกำลังห้ามดื่มเกินวันละสองขวดอะค่ะแล้ว
อ๋อ อืม
ก็ลองเข้าไปโหลหนึ่ง
กินทุกยี่ห้อเลยยี่ห้อละสองขวดอย่างนั้นอะ
จบกัน
ใช่อันนี้คือการเสพติดถ้าถามความเห็นของหมอ
อืม ครับ
อืม
คือนั่นคือการที่เรียวแล้วไปเห็นเพื่อนในกลุ่มตายแล้วเธอเรียวกว่าโดยที่ไม่ได้มองโครงร่างเลยว่ากระดงกระดูกเราเป็นยังไง
อ่าโครงหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ตายแล้วเธอเรียวกว่ายอมไม่ได้จ้ะ
อืม
ก็ ไปอีกหมอนึงอีกหมอนึงเอาให้เรียวๆ
อืม
ค่ะ
จนกระทั่งเคี้ยวข้าวไม่ได้
ครับ
เอออย่างนั้นอะคือการเสพ
อ่า
เสพติดแล้ว
ติด
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการร้อยไหม
อืม
ช่วงหลังคนให้ความสนใจกันเยอะ เอ๊ะร้อยไหมมันเป็นอย่างไร มันอันตรายมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
โอ้จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะถามเรื่องความงามเนี่ยน่าจะต้องให้มีสักสิบเบรก <laughs> หรืออาจจะต้องมาถ่ายกันสามวันเลยทีเดียว
เดี๋ยวตอบหมดใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับ
เรื่องร้อยไหมดูดไขมันโหทุกคนถามจะด้วยเรื่องที่อยากรู้จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าร้อยไหมเนี่ยต้องบอกว่าหมอน่าจะเป็น
อืม
เจ้าแรกๆของเมืองไทยเราร้อยตั้งแต่โกเทรดเมื่อห้าปีที่แล้วตั้งแต่สมัยไม่มีใครรู้จักไหม
อืม เป็นไหมทอง
ครับ
เป็นไหมทองตั้งแต่สมัยไหมทองมาไหมเกี่ยวไหมบากไหมกล้วยไหมโคนไหมโอ้ยประมาณสามสิบไหมอะค่ะ
สมัยนั้น ค่ะ
ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมสำหรับหมอแล้วเนี่ยหมอเป็นคนที่ทำเลเซอร์มาค่อนข้างเยอะ
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้มาเป็นสิบปีนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็ทำเลเซอร์มาเยอะเลเซอร์ยกกระชับอะไรเนี่ยเราพยายามที่จะเมื่อก่อนนี้เรากรีด เรากรีดเราเย็บ
ดึง
อ่าแล้วเราก็
ดึงหน้า
มาสู่ยุคที่ว่าเราไม่กรีดไม่เย็บละเราทำเลเซอร์เป็น non invasive คือไม่ไม่ไม่
อืม
aggressive มากแล้วผลลัพธ์มันก็จะไม่ค่อยโอเคแล้วตอน
เหมือนพวก Thermage อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
อะไรนะคะ
เหมือนพวก Thermage ที่ยกกระชับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าเหมือนอะไรประมาณนั้นคือทางการแพทย์เนี่ยเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเรากรีดเราเย็บเลยเราโอ้โหมีอะไรมาเราเฉาะอย่างเดียวเคยเห็นไหมคะพวกที่
อืม
สมัยเจ้ากอแก้วประมาณนั้น
ดูดูมีการ
ตึงเป๊ะ
อ่
พึ่งมีด
แล้วก็
า
มีการ
เอาไว้ข้าง
เยี่ยง
กรีด
หลังซ่อน
นั้นเพราะมัน
อืม
ไว้
ยังไม่มีวิวัฒนาการอะไรที่ทำได้
ครับ
อืม
จนมาเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเลเซอร์เริ่มเข้ามา
ค่ะ
เลเซอร์เริ่มเข้ามาเมืองไทยมันเริ่มเข้ามาในโลกนี้เพื่อเป็นเลเซอร์ยกกระชับทีนี้ไม่มีใครทุกคนหมอทุกคนทิ้งมีด
อืม
อืม
เพราะจับโผบเลเซอร์ง่ายกว่าจับมีดเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
และดีกว่าคนไข้ง่ายกว่า scar ไม่มีไม่ต้องพักฟื้นไม่ แทบจะรู้สึกว่าโอ้ยเลเซอร์กลายเป็นพระเจ้าอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ
อืม
ช่วงสิบปีที่แล้วถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
แต่พอหมอทำไปเรื่อยๆหมอเริ่มรู้ว่าเลเซอร์เนี่ยไม่ตอบโจทย์ในบางคน
อืม
มี
อืม
ผลข้างเคียงในบางคน
ครับ
เช่นเลเซอร์คือความร้อนลึกในการกระชับเนี่ยคือมันไปหด หดคอลลาเจนสร้างคอลลาเจนและหดคอลลาเจนเพื่อให้หน้ามันยก
อืม
ความร้อนลึกๆความร้อนสูงๆแบบเนี้ยทำให้ได้กลายเป็นหน้ายกแต่เกิดฝ้า
อ
อ่า
ืม
อ๋อ
มันก็มีมีอะไรหลายๆอย่าง
เอฟเฟ
ผลข้างเคียง
ที่มันเป็น
กต์เนาะ
ต่อมาอืม
เอฟเฟกต์
อืม
ฉะนั้นเนี่ยหมอเลย prefer ตั้งแต่แรกคือมีคนมาถามว่าทำไมหมอถึงร้อยไหมตั้งแต่ยุคนั้นตั้งแต่เขายังฮิตเลเซอร์ตั้งแต่
อืม
Ulthera ยังไม่ออกตั้งแต่ยังเป็น
ค่ะ
Thermage รุ่นเจ็บมากอยู่
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งหมอก็หมอก็มานั่งคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำศัลยกรรมมันก็ดีตรงที่ว่าผลลัพธ์มันโอเคเห็นเลย
อืม
ครับ
แต่ว่ามันจะไม่ดีตรงที่ว่ามันต้องผ่าตัด
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีอันใหม่แนวคิดใหม่ขึ้นมาเรียกว่ากึ่งศัลยกรรมการ
อืม
อืม
ร้อยไหมถือว่าเป็นการทำศัลยกรรมกึ่งศัลยกรรม อ่ะงงไหมคะ
อืม
ก็คือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือมันจะไม่ได้ ศัลยกรรมซะขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้มาทางการแพทย์ความงามซะขนาดนั้น
อ่า
ก็คือมีการมีทำให้เกิดแผลบ้าง
กึ่ง ทำให้เกิดแผลบ้างเพราะถ้าไม่ทำให้เกิดแผลเขาเรียกว่า
อืม
no pain no gain นะคะ
อืม
<laughs> ก็ถ้าไม่เจ็บก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม
คืออ่า ทำถ้ามันไม่ไม่ invasive บ้าง
อืม
ผลลัพธ์มันก็จะแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกับราคาที่ต้องเสียไปมันจะจะไม่คุ้ม
อืม
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถามว่าร้อยไหมเนี่ยอันตรายไหม
อืม
ไหมเนี่ยต้องกลับมาใหม่ไหมคล้ายๆร้อยไหมคล้ายๆทำฉีดฟิลเลอร์
ค่ะ
สารที่เรียกว่าไหมเนี่ย
ครับ
มีเป็นร้อยชนิดในโลกนี้
อืม
อืมครับ
ถูกไหมคะมีตั้งแต่ไหมทองไหมเย็บเส้นหัวเส้นเลือดขนาดไหมเย็บร่างกายที่เวลาแพทย์ผ่าตัดใช้เนี่ย
อืมหลายแบบอืม
ผ่าตัดไส้ติ่งทีเนี่ยใช้ไหมสี่แบบ
โอ
อืม้
เย็บไส้แบบนึง เย็บข้างในแบบนึง
ค่ะ
เย็บเอ่อเนื้อเยื่อเนื้อเยื่ออ่อนๆแบบนึงเย็บปิดผิวหนังอีกแบบนึง
อืม
อืม
คือมันไม่เหมือนกันเพราะว่าสมมุติว่าอ่าเย็บปิดผิวหนังเนี่ยเขาเอาแบบไม่ละลายถูกไหมคะเจ็ดวันตัด
ครับ
อืมอืม
ไหมอ่าถ้าเอาแบบไม่ละลายใส่ไปในไส้
ก็พอดีกัน
<laughs>
แล้วเจ็ดวันรื้อใหม่ตัดใหม่ <laughs>
อื
<laughs>
ถูกไหมคะ
ม ครับ
ซึ่งไอ้อย่างนั้นก็ต้องเป็นแบบละลายละลายเท่าไหร่ล่ะอ่าก็ต้องไป
อืม
research ว่ากี่วันไส้ติด
อืม
อ่า
อืม
อ่าก็ต้องอ่าสมมติอ่าไส้ติดเนี่ยใช้ใช้ไหมแบบสามเดือนละลายก็โอเคละ
อืม
สมมุติว่าผ่าตัดหัวใจไม่ได้หัวใจมันมันมีการขยับตลอดเวลา
อืม
มันอาจจะสามเดือนไม่ติดมันต้องหก
อืม
ค่ะ
เดือนนะต้องปีนึงอ่าก็ไหมละลายยากขึ้นฉะนั้นเนี่ยไหมมีเป็นร้อยชนิด
ครับ
อืม
ทางการแพทย์คำว่าร้อยไหมเนี่ยไม่ต่างอะไรกับคำว่าฉีดฟิลเลอร์
อืม
ค่ะ
จะฉีดแบบ ซิลิโคนเหลวฉีดสารซีซีเป็นหมื่น เราเรียกรวมก็ว่าฉีดฟิลเลอร์
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะร้อยไหมจะไหมแบบไหมอะไรไม่รู้อะ ไหมแบบ ไหมไหมเย็บเสื้อหรือเปล่าหรือ
อืม
อืม
ว่าจะเป็นไหมทองเขาเรียกร้อยไหมหมด
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ทุกคนมาถามหมอเนี่ยที่นู่นนะร้อยไหมเส้นละสามร้อยเองเป็นหมอเป็นบอกอยู่ไปร้อยเลยเป็นหมอหมอไม่ร้อยไหมอะไรไม่รู้
<laughs>
ครับ
ถูกไหมคะกับมีบางที่ร้อยไหมเส้นเป็นหมื่นเป็นแสน
อืม อืม
อืม
ขึ้นอยู่กับ material ที่ใช้
อืม
ขึ้นอยู่กับทุกอย่างอันนี้คือไหมอีกอันนึงคือฝีมือของศัลยแพทย์เหมือนกัน
ครับ
อืม
อ่าถามว่าร้อยไหมปลอดภัยไหม ข้อดีของการร้อยไหมเลยอย่างหนึ่งคือคือว่าไอ้พวกหมอกระเป๋าแบบพวกพวกที่ไม่ใช่หมอเนี่ย
ทั่วไป อ่า
อืม
ไม่ค่อยกล้า
อืม
สำหรับไหมที่ advance เช่นไหมที่ต้องมีการกรีดการเย็บ
ครับ
ค่ะ
การการการดึงการ
สอดเข้าไป
ลง
สอดการ
อืม
อืม
fix กับเอ่อ fix กับ skin หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พวกนี้จะค่อนข้างจะ advance
อืม
หมอที่ไม่มีประสบการณ์ยังทำไม่ได้เลยค่ะ
อืม
อืม
อย่าว่าแต่ไม่ใช่หมอเพราะมันโอ้โหเหมือน
อืม
รายละเอียดมันเยอะด้วย
รายละเอียดมันเยอะ
อย่างเป็นกึ่งศัลยกรรมอย่างที่คุณหมอก็ได้บอกมาแล้วครับ
ใช่เป็นกึ่งศัลยกรรมซึ่งผลลัพธ์เนี่ยมันจะโอ้โหดีเลิศกว่าเลเซอร์ค่อนข้างมาก
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่มีใครมานั่งกรีดเกิดถูกป่ะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ในเมื่อเลเซอร์มันไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ก็เข้ามาตอบโจทย์คนที่ไม่อยากจะกรีด
อืม ครับ
อืม
แต่อยากจะได้ผลลัพธ์ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรีด
ที่มันดีขึ้นกว่าเลเซอร์เนาะ
อืม
อ่าประมาณนั้น
ย้อนกลับไปเหมือนกันนะครับกับที่คุณหมอก็พูดมาก่อนหน้านี้ว่าเราก็ต้องเลือกนิดนึงการที่เราจะเอาอะไรใส่ร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ไหมก็เหมือนกันก็ต้องเลือกที่มัน
ค่ะ
material เป็นวัสดุที่มันดีหน่อย
ทุกอย่าง
ถูกไหมครับหลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยการทำศัลยกรรมต้องบินไปถึงเกาหลีหรือเปล่าทำที่ประเทศไทยเนี่ยมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่าเกาหลีหรือเปล่าเพราะบางคนก็บอกว่าเออไป
ใช่
อืม
เกาหลีไปทำมาดีมากเลยต้องไปที่เกาหลีคุณหมอมองว่าไงครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยว่าหมอจะบอกว่า เจ้าใหญ่ๆเนี่ยในเมืองไทยที่เชื่อถือได้เนี่ย
อืม
ก็เยอะ
อืม
ค่ะ
เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองแห่งความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าหมอก็ไม่เคยเห็นเมืองไหนในโลกนี้นะคะ
ครับ
ที่ กลุ่มแพทย์เปิดคลินิกเกินสิบสาขาแล้วมีเป็นสิบเจ้า
อื
นึกออกไหม
ม
<laughs> ครับ
คะ คือบางบางบางยี่ห้อเนี่ยบางเอ่อบางคลินิกเนี่ย
อืม
แบรนด์
บางแบรนด์เนี่ยมีเป็นร้อยสาขา
เยอะมาก
อืม
เยอะมากซึ่งหมอถามนิดนึงว่าความน่าเชื่อถือมีระดับไหนหมอจะจำเป็นที่จะต้องบอกเลยว่า
อืม
มีความน่าเชื่อถือมากกว่าสาขาเดียวแน่นอนสมมุติว่าเขาทำอะไรคุณแล้วเกิดปัญหาเนี่ยเขาคงไม่ปิดห้าสิบสาขาหนีคุณคนเดียว
อืม จริงเนาะอ๋อ
ครับ
ถูกไหมคะสมมุติว่าสมมุติว่าคุณไปทำคลินิกเนี่ยเปิดมาสามเดือน
อืม
อืม
หกเดือนปีนึงก็ได้แล้วมีสาขาเดียวเกิดอะไรขึ้นเขาปิดคลินิกหนีไปเปิดเชียงใหม่คุณจะทำยังไง
อืม
อืม
อ่ะอันนี้คำถาม
ครับ
ของของความน่าเชื่อถือของคลินิกในเมืองไทย
ค่ะ
ซึ่งค่อนข้างจะมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่ง
อืม
ถ้าคุณไปหาคลินิกที่มันมีความน่าเชื่อถือ
อืม
หมอต้องตอบอย่างนี้แต่ตอนนี้เนี่ยใครก็เปิดคลินิกเป็นดารารู้จักหมอ
ครับ
มีทุนหน่อยเปิดคลินิกทุกคนคิดว่ามันทำง่าย
คุณกันละเปิดคลินิกอ่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องใช้วิจารณญาณ
อืม
ว่าคลินิกไหนที่มีความน่าเชื่อถือและคลินิกไหนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเฉกเช่นเดียวกับเกาหลี
อืม
ทุกประเทศเป็นแบบนี้หมดค่ะ
ครับ
คือทุกประเทศเนี่ยคุณต้องดูว่ามันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหน
อืม
หมอ prefer คลินิกในเมืองไทยเนื่องจากว่าคุณไม่รู้อะไรเลยในเกาหลี
อืม
คุณได้ยินแต่ว่าเขาว่าเขาเล่าว่ามันดี
อืม เขาว่ากันว่าอ่า
อ่าแล้วถ้าไอ้พวกที่ไม่ดีเนี่ยเขาไม่มาเล่าให้คุณฟังไง
อืม
ค่ะ
ครับ
อันดับแรกอันดับที่สองคือ มันไม่ได้เกี่ยวอยู่กับว่าคุณทำอะไรยังไงกับใคร
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วคือถ้าเกิดเหตุหลังจากนั้นเนี่ยใครดูแล
ใครรับผิดชอบ
อืม
ใครรับผิดชอบสมมุติคุณไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีไปร้อยไหมไปทำจมูกที่เกาหลีแล้วคุณเจ็ดวันไม่ไม่เกิดอะไรคือศัลยกรรมเนี่ยเวลามันเกิดเนี่ยมันจะเกิดหลังจากนั้นไปแล้วอะค่ะ
ให้อืม อืม
ครับ
มันจะไม่ใช่ในเจ็ดวันนั้นอะ
อืม
คือเจ็ดวันนั้นมันจะรู้สึกทุกอย่างออเซตทุกอย่างโอเค วันที่ยี่สิบห้ากลับมาเมืองไทยแล้วเ
อืม
อืม
กิดมีน้ำเหลืองซึมนิดนึงรู้สึกว่ามันเจ็บเจ็บแปลบๆข้างใน
อืม
เหมือนกับมีรอยแดง
อืม
แล้วตรงกลางขาวๆหมอถามว่าคุณจะไป
บินกลับไป
ไลน์บอกหมอเกาหลียังไงเอาเอาแค่นี้แปลภาษาอังกฤษก่อน
ภาษาก็ไม่รู้เรื่องจะบินไปก็ไม่รู้เรื่องอืม
แปลใช่แปลเป็นภาษาอังกฤษยังแปลไม่ได้เลยแบบรู้สึกเจ็บแปลบๆในจมูก
ครับ
อืมอืม
ซึ่งแบบมันเหมือนมีอะไรซึมๆมานิดๆสีแบบจางๆคล้ายๆไข่ไก่อ่ะคุณแปลเป็นภาษา
อืม
จบแล้ว
อังกฤษสิไม่ต้องแปลเป็นภาษาเกาหลีเลยนะ
ยากแล้ว
อืม
ถูกไหมคะ
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของศัลยกรรมทุกเรื่องมันเป็นเรื่องคล้ายๆแบบนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งถามว่า ไปทำเนี่ยเกาหลีเขาก็เก่งในบางเรื่องเขา
ครับ
อืม
จะเก่งในเรื่องทุบโหนกตัดกราม
อืมแต่ก็
อืม
เก่ง
ไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมครับเพราะว่า
เก่งกว่าคนไทยต้องบอกเพราะ
อืม
อืม
ว่าเขาเจอเคสเยอะกว่า
ครับ
อืม
คนไทยเนี่ย ไม่ได้ทุบโหนกตัดกรามอะไรกันขนาดนั้น
อืม
อืม
เกาหลีนี่แทบจะร้อยละเก้าสิบ
ครับแต่ยัง
อืม
ออกมาหน้าเหมือนกันหมดทั้งประเทศ
อย่างไรก็ตามก็คือคลินิกที่เกาหลีก็ยังไม่ได้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องเลือกเนาะ
ไม่มีคลินิกอะไรแล้วก็ไม่มีการแพทย์อะไรปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หมอต้อง
อืม ครับ
ค่ะ
พูดอย่างนี้
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นเรื่องราวของศัลยกรรมที่หลายคนก็มีความกังวลนะคะ แต่อย่างที่คุณหมอเคสบอกก็คือ ถ้าคุณเลือกหมอที่มีความเชี่ยวชาญ อุปกรณ์เครื่องมือที่ได้รับมาตรฐานการศัลยกรรมก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอเคสนะคะ แพทย์หญิงนะคะ ของขวัญฟูจิตนิรันดร์ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากนะค
ขอบคุณมาก
ค่
ะ
ครับ
ะยินดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับในช่วงหน้าเราจะกลับมาในช่วงสุดท้ายซึ่งเป็นช่วงของ Around the World ครับ